อันนี้อันนี้หิ้งพระนะครับเหมือนกันสังเกตดูว่าหิ้งพระอยู่ใต้คานเนาะ ไงอันนี้หิ้งพระอยู่ใต้คาน อ๋อลืมบอกไปอย่างหนึ่งคือตะกี้เราพูดกันถึงตี่จูเอี๊ยะ
ครับ ครับ
แล้วก็มีปึ่งเถากงปึ่งเถากงคืออยู่ข้างบน
อ่า ครับ
เนาะคือมีไม่มีไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแต่เล่าให้ฟังเฉยว่าถ้าบ้านที่เขาทำการค้ายิ่งเป็นคนจีนเนี่ยเขาก็จะเชื่อ
อ๋อ
ถูกไหมฮะแล้วก็เขาจะเชื่อเรื่องบรรพบุรุษ
อ่า
ที่เรากตัญญูแล้วเขาให้คุณแก่เราเพราะฉะนั้นเนี่ยร้านที่ค้าขายเขาจัดนิยมวางปึงเถากงเพื่อเป็นการบูชาเทพสูงๆ
อ๋อ อืม อ๋อ
หรือบรรพบุรุษเรานั่นเอง
อ๋อ
อันนั้นนะคือบูชาบรรพบุรุษนะครับเขาก็จะเชื่อกันว่าคนจีนเขาจะเชื่อกันว่าถ้าบ้านที่ทำการค้าแล้วมีปึงเถากงเนี่ยบรรพบุรุษก็จะเกื้อหนุนทำให้เราเจริญรุ่งเรือง
ครับ อืม
ประมาณนั้นครับแต่ว่าตรงนี้ก็วางไม่ได้เหมือนกัน <laughs> อันนี้หิ้งพระถามว่ามีปัญหาตรงไหนบ้างหนึ่งเลยก็คือที่บอกว่ามันอยู่ใต้คาน
อืม
ถูกไหมฮะใต้คานตรงนี้ข้างบนทำอะไรไหมฮะ
ใช่ วางของวางอะไร
วางของอะไรอย่างเงี้ยพูดถึงมันอยู่มันอยู่ใต้นี่เนาะเราก็จะรู้สึกคือคือถ้าคนอยู่มันจะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่สบายใจว่าเราไปทำอะไรอย่างเช่นแล้วถ้าเกิดเป็นสถานที่ที่เราเดินด้วยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเหยียบอยู่บนหัวหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราจะไม่สบายใจ
อืม อ่า อ่า อ่า
เรื่องเรื่องคือเราจะไม่สบายใจเนาะอันนี้พูดถึงเรื่องการวางเนี่ยโอเค วางพระพุทธไว้ข้างบน เนาะอันนี้วางพระพุทธไว้ข้างบนถูกแล้วเนาะพระสงฆ์ไว้ข้างล่างเนาะเทพอย่างอื่นอย่างเงี้ยเราลงไว้ข้างล่างไม่มีปัญหานะครับอันนี้มีพระพิฆเนศมีอะไรอย่างงี้เนาะเอ่อก็จะมีหลายหลายประเด็นเนาะประเด็นแรกคือ หนึ่งก็คือว่าถ้าคนที่เขาเชื่อศรัทธาเยอะเนี่ยเขาก็จะไม่เอาเขาจะไม่เอาเทพที่เป็นคนละชาติมาไว้ร่วมกัน
อ๋อ
ถ้าเคร่งๆนะครับอ่าอย่างเงี้ยเช่น จีน
อ่า
กับ
พระพิฆเนศ
พราหมณ์ อะไรอย่างเงี้ยเขาจะกลัวเอ๊ะมันไหว้ไม่เหมือนกันวางไว้แล้วมันจะอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเงี้ยเขาก็จะไม่ค่อยมาไว้ด้วยกันเฉยๆ
อ๋อ
อะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็แต่ละองค์เนี่ยเขาจะมีวิธีการไหว้ไม่เหมือนกัน
ครับ
ที่น่าสนใจคือผมอยากรู้ว่านี่คือ
องค์นเรศวร
นี่
กุมาร
นั่นไว้ด้วยกัน
ไปไว้อ๋อครับ
ถูกไหมฮะอ่านี่เราพูดกันตามตามหลักจริงๆเนาะสมมุติว่าเราบูชาองค์องค์พระนเรศอย่างเงี้ย
ครับ
เนาะสมมติเราบูชาท่านเนาะเราวางไว้เราถือว่าท่านเป็นใครอย่างเช่น
ครับ
ก็จะมีความเชื่อที่คนเขาเขาเชื่อกันว่าเราเออเราถือว่าท่านเป็นพระโพธิสัตว์อะไรเงี้ยก็ว่านไป
อ่าครับ
นะเพราะท่านเป็นพระมหากษัตริย์ใช่ไหมฮะก็จะไว้ขึ้นมาสูงหน่อยส่วนกุมารเนี่ย
ครับ
เออไม่เกี่ยวอะไรกับพระพุทธไม่เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเลย
ครับ
เนาะอันเนี้ยอย่างวันนั้นเราเราก็เป็นเรื่องก็อย่างเงี้ยลองลองดูนะครับตามความเหมาะสมเนาะถ้าถ้าถามผมผมว่าไม่ควรจะไว้ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับครับ
เนาะคือว่าควรไว้ต่ำลงมาเลยก็ว่านไปพระนเรศก็เอาไว้สูงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เนาะอย่างเงี้ยดูแบบว่าแล้วกลายเป็นว่าฐานของของของกุมารน่ะสูงกว่าด้วย
ผมว่าด้วยอืมใช่ครับใช่
สูงกว่าด้วย เนาะ
ใช่
เออเห็นมีถามเยอะมากเลยว่าเวลาเราไหว้พระเราควรจุดธูปกี่ดอกครับ
อ่าถามผมป่ะ เอ่อถ้าเป็นหิ้งรวมเงี้ยเคยมีคนแนะนำว่า สิบห้าดอกทีเดียวเลย
<laughs> โอเคครับ
ครับ
ครับ
หมอบี
ตาม ตามนี้แล้วกันว่าตามข้อมูลคือตามนี้ง่ายๆก่อนว่า เออการจุดธูปเนี่ยมันเป็นอุปมาอุปไมยที่ที่คนเราคิดขึ้นมาเพื่อเป็นการบูชาและให้มาดูศักดิ์สิทธิ์
ครับ
ถามว่าไม่จุดเลยได้ไหม
จริงๆถ้าจิตนิ่งได้
ได้ฮะ
ถูกไหม
ไม่จำเป็นต้องจุดมันก็เป็นสมมุติใช่ไหมฮะมันเป็นสมมุติขึ้นมามันเป็นสมมุติขึ้นมาว่าเราต้องจุดธูปตอนนี้เราอาอุปโลกขึ้นมาเราก็มีตัวแทนมีความหมายว่าธูปสามดอกก็คือพระพุทธคุณพระ
ใช่ไหมครับ อ่าอ่าใช่ใช่ ปโลกขึ้นมา พระธรรมพระสงฆ์
ไม่ใช่ครับพระพระธูปเนี่ยไม่ใช่ครับ
อะไร เหรอฮะ
พระพุทธคุณพระบริสุทธิคุณพระปัญญาธิคุณของพระพุทธองค์
อ๋อ
อ่านี่ก็จะเป็นเป็นธูปอะไรอย่างเงี้ยถามไม่จุดก็ไม่เป็นไรถ้าเป็นคนจีนที่ทั่วไปง่ายๆเขาก็จะคิดอะไรถ้าคิดอะไรไม่ออกเขาจะจุดห้าเนื่องจากว่าเขาคิดว่ามีธูปสามดอกและเทพอะไรไม่รู้เผื่ออีกสอง
อืม
ประมาณนั้นแต่ถามว่าจุดกี่กี่กี่ดอกก็ได้ไม่ใช่